เพื่อสังคมดีๆที่น่าอยู่นะครับ เพื่อนะครับสังคมดีๆที่น่าอยู่นะครับ ต่อไปนี้นะครับโจรจะหลอกเพื่อนๆไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับได้ฟังคลิปนี้ครับนะครับ บอกแล้วว่าสำคัญมากๆนะครับ เรื่องนี้ต้องช่วยกันแชร์กันทุกๆ คนเลยนะครับ เพื่อสังคมไทยที่ดีขึ้นนะครับ เพื่อสังคมไทยเนาะที่ดีขึ้น พวกเราทุกคน 60 ล้านคนนะครับ จะได้ปลอดภัยนะครับ จากภัยมิจฉาชีพนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากเพื่อนๆ กดเตรียมปากกากระดาษมาจด แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาช่วยกันดูได้เลยนะครับ ข้อตอนนี้คนไทยอ่ะโดนหลอกกันมากเลยนะครับ จะมีพวกโจรนะครับ จะมีพวกโจรมาบอกว่าให้ราคาดีนู่นนี่นั่นนะครับ โจรมันบอกว่าเฮ้ยบางคนต้องบอกว่ามีใบสมาคมก่อนนะครับ ต้องมีค่าเดินทางก่อน ต้องมีค่าอะไรเข้าสมาคมอะไรของพวกเขาอะนะครับ ก่อน แล้วก็จะหลอกลวงเงินเพื่อนๆไปนะครับ600 บ้าง 700 บ้าง 300 บ้างนะครับ เพื่อนๆทุกคนในประเทศไทยนะครับ อย่าไปโอนให้โจรนะครับ แม้กระทั่งบาทเดียวนะครับ อย่าไปโอนนะครับให้โจรนะครับ แม้กระทั่งนะครับ บาทเดียวก็อย่าไปโอนนะครับ เพื่อนๆ นะครับมาเริ่มกันเลยครับ พอเราแชร์ไปแล้วนะครับ ตี๋ก็จะเริ่มเข้าเรื่องแล้วนะครับ ด่วนได้ด่วนเร็วได้เร็วเลยนะครับ ตอนนี้นะครับตี๋สร้าง เขาเรียกว่าสังคมดีๆ ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็การซื้อขายนะครับ เป็นแบบคนดีๆที่เขาซื้อกันจริง ๆ นะครับ คนทั่วไปจริง ๆ เกิดการซื้อการขายกันจริงนะครับ เกิดขึ้นแล้วนะครับ ในเฟซนะครับ มานพแซ่ลอครับ Facebook นะครับ ใน Facebook เนาะ มานพนะครับแซ่ลอนะครับ ทุกคนนะครับ 60 ล้านคนนะ หาง่ายๆเลย มานพแซ่ล้อภาษาไทยครับ มานพนะครับแซ่ล้อภาษาไทยนะครับ แล้วก็กดติดตามครับพอกดติดตามนะครับ เพื่อนๆสามารถแสดงสินค้านะครับ สามารถเนาะแสดงสินค้าเนี่ยใต้คลิปที่ 1 ครับ เพื่อนๆพอเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ต้องทักคอมเมนต์มานะ ถ้าเพื่อนๆทักแชทพูดผิด ถ้าเพื่อนๆอ่ะ60 ล้านคนเนี่ย ทัก คอมแชทมาตี๋จะไม่มีเวลาเข้าไปอ่านนะครับ ถ้าเพื่อนๆทักมาแล้ว แล้วไปที่ช่องแชทนะตี๋จะไม่มีเวลาเข้ามาอ่านนะครับ แต่นี่ครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับโพสต์คอมเมนต์นะครับใต้คลิปแสดงสินค้าของเพื่อนๆนะ แสดงสินค้านะครับใต้คลิปที่ 1 แสดงนะครับสินค้านะครับใต้คลิปที่1นะครับก็จะมีคนนะครับเข้ามาดูของเพื่อนๆเยอะเลยนะครับ ประมาณ 460,000 คนครับ จะมีคนนะครับเข้ามาดูนะครับใต้คอมเมนต์ตรงเนี้ย 400,000นะครับ60,000 คนนะครับ แล้วก็เวลาเราขายเนาะตี๋แนะนำให้เป็นราคาที่แบบคนไทยเข้าถึงได้ครับ ตี๋ขออนุญาตนะครับ แนะนำเนาะราคานะครับให้คนไทยเข้าถึงได้ คืออารมณ์เหมือนว่าตัวเองก็ซื้อลงนะครับ ราคาที่ตัวเองก็ซื้อลงตัวเองก็ซื้อได้นะครับ ก็จะเกิดการซื้อการขายมากขึ้น แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะครับ เพื่อนๆไม่มั่นใจ เพื่อนๆก็ลองไถฟีดดูก่อนว่าเฮ้ย เขาขายกันเท่าไหร่ เขาขายกันที่เท่าไหร่ และราคาเนี่ยบางคนเพื่อนๆพอไถฟีดไปใช่ไหมพอเพื่อนๆเนี่ยไถฟีดไปเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าไอ้คนนั้นขายแพง คนนี้ขายแพงไม่ซื้อหรอก นั่นแหละครับ ความตอบจะอยู่ในใจของ